ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นมิว classic ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ถุงถ่านเกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้ครับผมก็บังเอิญเนาะ กดไปดูที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ดันไปเจออ่าเขาเรียกว่าชุดเฟย์นะ ทุกคนก็คือชุดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นคาถาคาดอนเฟย์นะผมจะเรียกสั้นๆว่าเฟย์นะ ผมก็ดันบังเอิญเนาะ ไปเปิดดูในร้านค้าแล้วก็เจอไปผมก็ มัน drop อ่า สนับมือกับ สนับขานะหรือว่ากางเกงมาพอดี ผมก็ทำการกดซื้อไปสองอันพอดีพอดีเลยนะ แล้วก็มือลั่น มือลั่นเติมไป เติมไปเอาเพชรนะ ผมไม่มีเพชร ผมด่วนมาก ผมก็จัดเลย ของเฟย์มาขายละ เราก็จัดเลยครับผม เติมไปเลย แล้วก็เอามาซื้อนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า พลังลบอ่ะมันจะขึ้นเท่าไหร่นะอ่า ก็ ผมเห็นในร้านค้าสองชิ้นนะครับอ่าแล้วทีนี้ผมก็ จะเป็นอ่า วี ไอ พี แปดนะ วี ไอ พี แปด มันจะไป วี ไอ พี เก้า แล้ว ถ้าผมมา วี ไอ พี เก้า ปุ๊บ เหมือนได้สองเด้งอ่ะทุกคน เติมปุ๊บได้ วี ไอ พี เก้า แล้วเราได้ขา อ่า เราได้ขามาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะ สรุปเป็นสามชิ้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมอ่ะ จะมาใส่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า พลังลบอ่ะจากอ่าจากชุดเฟย์สามชิ้นเนี่ย พลังลบจะขึ้นไปเท่าไหร่นะ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาเปิดดูที่ วี ไอ พี นั้น ตรงนี้ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับผม ตรงเนี้ยผมซื้อไปอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้เพื่อนๆดูกันนะ อ่าว่าพลังลบอ่ะจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ไป ทีนี้ผมเข้ามาในคลังนะ ผมจะเอาออกก่อนนะครับ มาเอาออกก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ที่หน้าจอตรงนี้เนาะ อ่า อันนี้เป็นสนับนะครับ สนับขานะ เดี๋ยวเราเริ่มที่สนับขานะครับทุกคน เดี๋ยวเราดูนะว่าพลังลบขึ้นเท่าไหร่ ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามล้านสองแสนนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเรากดไปเลยเนาะ สวมใส่ชิ้นแรก เพิ่มมา สี่หมื่นหกพัน นะ ดูดูดูตรงนี้ให้ดีนะทุกคน ตรงนี้ตรงนี้นะ สี่หมื่นหกพัน นะ ต่อไปจะเป็นปลอกมือนะครับทุกคน ไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับทุกคน อ่า สี่หมื่นห้าพัน กับ สี่หมื่นหกพัน นะ ตัวนี้เป็น เก้าหมื่น แล้วนะทุกคน สองชิ้น เก้าหมื่น แล้วนะ ไปอีก อันนี้เพิ่มมาเป็น ห้าหมื่น นะทุกคน อ่า ห้าหมื่นหนึ่ง เมื่อกี้ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็มา ห้าหมื่นหนึ่ง ก็ตีกลมๆไปก็อยู่ประมาณ แสนสี่นะ อ่า สาม สามชิ้นนะ เราได้พลังลบขึ้นมา แสนสี่ นะครับ แล้วนี้ชุดเฟย์มันดียังไงนะ เดี๋ยวเราไปดู เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ของชุดกันนะครับ มาจิ้มอยู่ที่ตัวนี้นะ ปลอกมือนะครับ คุณสมบัติพื้นฐานนะครับ จะเป็นบวก เอ ที เค นะ แล้วก็ Def นะครับผม ส่วนคุณสมบัติพิเศษ จะเพิ่ม damage ultimate บวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ในชั้นเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ส่วนสนับขานะครับ จะบวก เอช พี นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็บวก Def สามร้อยสี่ สามร้อยสี่สิบสอง นะครับ คุณสมบัติพิเศษก็ เพิ่ม damage ปิดชีพมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ในชั้นบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อ่า ส่วนอันนี้นะครับผมเป็นบูทนะ บูทไครอนเฟนะ เออ เดี๋ยวผมเรียกว่าขาเนี่ยนะครับ ก็ บวก เอช พี มา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เอ ที เค บวก ห้า ห้าร้อยสามสิบแปด นะครับผม แล้วก็ได้ damage ปิดชีพเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ในชั้นบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูนะครับ เอฟเฟกต์ชุดนะครับผม ตอนนี้ผมมีหมวกก็จริงนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูหมวกก่อนเนาะ หมวกนะครับ เพิ่ม เอช พี สูงสุด เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม เก้าหมื่น ไม่ใช่ เก้าหมื่น ขอโทษนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็บวก Def บวก สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ส่วนคุณสมบัติพิเศษก็ damage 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 ultimate นะ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage ในชั้นบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า อันนี้เราพูดถึงชุดกันก่อนนะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะ เอฟเฟกต์ชุดนะครับผม ถ้าเราใส่สองชุดนะครับ เราจะได้อัตราโจมตี ultimate บวก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี โบนัสบวก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสามชุด อัตราโจมตีปิดชีพจะเพิ่มขึ้นเป็นบวกจุด สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า อัตราโจมตีปิดชีพ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ damage ปิดชีพนะ คนละอย่างนะครับทุกคน อัตราโจมตีปิดชีพคือการเกิด damage ปิดชีพนะครับผม คือ ถ้าเราไม่มีอัตรา โจมตีปิดชีพอะ damage ปิดชีพก็จะไม่มี มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับทุกคน ส่วนต่อแล้วก็จะเพิ่มเป็น แล้วก็เพิ่มอีกส่วนหนึ่งก็คือ Def โบนัสบวก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่ห้าชุด เราจะได้ลด damage บวก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ไปอีก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ชุดนะครับ ห้าชุด ถ้าเกิดเราใส่ ครบห้าชุดปุ๊บจะมีคำว่า skin ชุดนะครับผม skin ชุดของเฟย์คือ ได้รับเอฟเฟกต์ลด เอฟเฟกต์ลด damage นะ เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขณะต่อสู้นะครับ แล้วก็ลดทอนลง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก ห้า วิ ต่อเนื่อง สิบห้า วิ cooldown หกสิบ วินะครับทุกคน อ่า ก็เหมือนกับว่าชุดเนี้ยเพิ่มมา อ่า ลด damage เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขณะต่อสู้นะครับ จะลดเพิ่มเรื่อยๆนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก ทุก ห้า วิ ต่อเนื่อง สิบห้า วินะครับ cooldown หกสิบ วินาทีก็ หนึ่ง นาทีนะครับ นะครับทุกคน อ่ ผมก็ได้มานะ ก็ได้ อย่างน้อยผมก็ได้ damage ปลิดชีพเพิ่มขึ้นนะครับทุกคน ตอนแรกผมไม่มี damage ปลิดชีพเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับทุกคน อัตราโจมตีปลิดชีพบวก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อัตราต้านทานปลิดชีพ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ damage ปลิดชีพอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ลด damage ปลิดชีพอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม damage ปลิดชีพคงที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด นะครับผม ลด damage ปลิดชีพคงที่อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่ นะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณประมาณนี้นะ โอเคนะครับทุกคน อ่า โอเคครับ ก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปสั้นจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆชอบหรือถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ